เหมือนยืนถ่ายถ่ายข้าง
เลยครับ
เหมือนยืนถ่ายข้างเลยอะ
เลยนะครับ สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อเจตพลแก้วคำนะครับหรือจะเรียกว่าครูเจก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวนี้ก่อนเริ่มเรียนกันนะครับครูมีวงจรนะครับการทดลองนะครับมาให้นักเรียนได้สังเกตกันนะครับมีทั้งหมดสองวงจรครับโดยวงจรที่หนึ่งนะครับก็จะมีแหล่งจ่ายนะครับมีแอมมิเตอร์นะครับมีตัวต้านทานนะครับวงจรที่สองนะครับก็จะมีแหล่งจ่ายเหมือนกันนะครับแอมมิเตอร์นะครับแล้วก็ตัวต้านทานนะครับต่อเพิ่มเข้ามาเป็นสองตัวนะครับ โดยครูทำการนะครับต่อวงจรที่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวงจรจริงกันนะครับ ตัวนี้นะครับครูจะใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับตรงนี้ก็เป็นแอมมิเตอร์นะครับตรงนี้ก็ เป็นบอร์ดทดลองนะครับโดยครูจะทำการนะครับต่อตัวต้านทานครับเข้าไปในวงจร ครูตั้งย่านวัดไว้ที่ห้ามิลลิแอมป์นะครับ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ สาม
ประมาณสามมิลลิแอมป์
สามมิลลิแอมป์
สามมิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ อ่าเดี๋ยวครูจะต่อตัวต้านทานเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับดังวงจรที่สองนะครับ ที่ย่านเดิมครับห้ามิลลิแอมป์อ่านอ่านค่ากระแสได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งมิลลิแอมป์
หนึ่งมิลลิแอมป์ใช่ไหมครับอ่า เป็นยังไงครับเมื่อครูต่อตัวต้านทานเพิ่มเข้าไปในวงจรนะครับส่งผลให้กระแสเป็นอย่างไรครับ
น้อยลง
อ่ากระแสน้อยลงใช่ไหมครับก็แสดงว่า ก็ตรงกับกฎของโอห์มใช่ไหมครับที่ว่ากระแสไฟฟ้าในวงจรใดๆใช่ไหมครับจะแปรผันตรงกับแรงดันไฟฟ้าและจะแปรผกผันกับค่าความต้านทานดังนั้นเนี่ยเมื่อครูต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรแล้วมีกระแสที่ลดลงดังนั้นมีค่าใดที่เปลี่ยนแปลงไปอีกครับ อ่ามีค่าความต้านทานใช่ไหมครับมีค่าความต้านทานที่เพิ่มขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อครูต่อตัวต้านทานเข้าไปในวงจรเนี่ยค่าความต้านทานตรงนี้มันเพิ่มขึ้นได้อย่างไรและเราจะมีการหาค่ากระแสไฟฟ้าในวงจรได้อย่างไรและจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง วงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับครูจะมีใบเนื้อหานะครับ แจกให้นักเรียนนะครับ เรื่องแรกนะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องความหมายนะครับของวงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรม จากเมื่อสักครู่นี้นะครับจากการทดลองเป็นการนำตัวต้านทานนะครับตั้งแต่กี่ตัวขึ้นไปมาต่อแบบอนุกรมนะครับ
สองตัว
สองตัวครับ
อ่าสองตัวนะครับ เป็นการนำตัวต้านทานนะครับสองตัวขึ้นไปมาต่อแบบเรียงลำดับกันใช่ไหมครับ นะครับซึ่งการต่อแบบนี้จะส่งผล ให้ในกระแสในวงจรเป็นอย่างไรครับจากการทดลอง
ลดลง
อ่าลดลงถูกต้องครับ นะครับเมื่อเรารู้นะครับความหมายไปแล้วนะครับต่อไปก็คือ ลักษณะการต่อนะครับการเขียนรูปวงจรของวงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ จากรูปรูปวงจรจริงนะครับเป็นภาพตัวอย่างของวงจรจริงนะครับนักเรียนสามารถที่จะเขียนเป็นวงจรเทียบเคียงได้อย่างไรนะครับโดยการเขียนเนี่ย จะต้องเขียนให้ครบทั้งองค์ประกอบของวงจรไฟฟ้านะครับซึ่ง องค์ประกอบของวงจรไฟฟ้ามีอะไรบ้างครับรัชพลครับ
มีแรงจ่ายครับ
ครับ
มีอ่าสายไฟครับ
ครับ
มีโหลดครับ
อ่าดังนั้นเราก็สามารถเขียนได้เป็น อ่ารูปดังนี้ใช่ไหมครับอ่านักเรียนวาดเออเขียนรูปวงจรลงในใบเนื้อหาด้วยนะครับ โดย U ตรงนี้นะครับก็คือแหล่งจ่ายนะครับ โดย อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ก็คือ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ต่อแบบเรียงลำดับกันใช่ไหมครับ เมื่อเขียนรูปวงจรเป็นแล้วนะครับนักเรียนคิดว่าเมื่อครูทำการ จ่ายแรงดันเข้าไปในวงจรนี้นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับวสินทร์
มีกระแสไหลในวงจร
อ่าถูกต้องครับมีกระแสไหลในวงจรใช่ไหม และทีนี้เมื่อมีกระแสไหลในวงจรแล้วจะ เมื่อมีกระแสไหลเออผ่านตัวต้านทานแต่ตัวแล้วใช่ไหมครับจะเกิดอะไรขึ้นอีกครับ
แรงดันตกคร่อมครับ
อ่ามีแรงดันตกคร่อมใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันก็คือ คุณสมบัตินะครับด้านต่างๆในวงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ คุณสมบัติแรกนะครับคือคุณสมบัติด้านกระแสไฟฟ้านะครับครูก็มีวงจรการทดลองมาให้นะครับ โดยครูจะต่อแอมมิเตอร์เข้าไปในวงจรนะครับและวัดหาค่ากระแส I นะครับแล้วก็กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง นะครับ เอ่อโดยครูอยากจะขอนักเรียนหนึ่งคนนะครับมาบันทึกค่าลงตารางให้ครู สุภวัฒน์ครับ ครับผม อ่าโดยครูจะทำการวัดนะครับกระแสที่จุดนี้ก่อนนะครับผม ที่ย่านวัดห้ามิลลิแอมป์ครับอ่านค่ากระแสได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
หนึ่งมิลลิแอมป์
หนึ่งมิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ สุภวัฒน์บันทึกค่าครับหนึ่งมิลลิแอมป์ครับ ต่อไปนะครับกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง นะครับ ที่ย่านเดิมครับห้ามิลลิแอมป์ อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งมิลลิแอมป์ครับ
หนึ่งมิลลิแอมป์
หนึ่งมิลลิแอมป์ครับเก่งมากสุภวัฒน์ครับ I ต่อ ไอ หนึ่ง ครับ ไอ หนึ่ง ต่อไปคือกระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง ครับอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งมิลลิแอมป์
หนึ่งมิลลิแอมป์ครับ
อาร์ หนึ่งไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกไหมครับหนึ่งแอมป์ ไม่ได้เหมือนกัน โอเคครับ อ่าจากการทดลองนะครับคุณสมบัติด้านกระแสไฟฟ้านะครับ นักเรียนสังเกตเห็นกระแสในวงจรเป็นอย่างไรครับ
เท่ากันค่ะ
เท่ากันครับ
เท่ากันทุกจุดใช่ไหมครับอ่าดังนั้นจากคุณสมบัตินี้นะครับเราสามารถที่จะเขียนเป็นสมการได้ว่าอย่างไรครับข้อสี่ครับ
I เท่ากับ I หนึ่งเท่ากับ I สองครับ
ครับ ครูก็จะติดสมการนี้ไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ คุณสมบัติด้านแรงดันนะครับโดยครูจะทำการวัดแรงดันที่ตกคร่อม ตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวต้านทาน อาร์ สอง นะครับ โดยครูจะทำการขอ เจสาหนึ่งคนนะครับมาช่วยครูบันทึกค่าครับธีรพัฒน์ครับ ครับผม โดยครูได้ทำการกำหนดนะครับแรงดันที่จ่ายให้กับวงจรคือ ยี่สิบ โวลต์นะครับ บันทึกบันทึกค่าโอเคครับ อ่า ครูจะวัดแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง ก่อนนะครับ ที่ย่านสามสิบโวลต์นะครับอ่านค่าได้ประมาณเท่าไหร่ครับเนกนกครับ ข้างหน้าเลย
ประมาณ
เจ็ดโวลต์นะครับ
เจ็ดโวลต์ค่ะ
อ่า เจ็ดโวลต์ครับธีรพัฒน์ ต่อไปครูทำการวัดแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ สอง นะ แรงดันที่ตกคร่อม อาร์ สอง ครับที่ย่านวัดเดิมครับสามสิบโวลต์อ่านค่าได้เท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบสอง
สิบสาม
ประมาณสิบ สิบสามโวลต์ใช่ไหมครับอ่า
สามโวลต์ค่ะ
สิบสามโวลต์ครับธีรพัฒน์ อ่าขอบคุณมากครับ จากตารางบันทึกผลนะครับคุณสมบัติด้านแรงดันไฟฟ้านะครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับในวงจร ยู หนึ่ง กับ ยู สอง จะทำอะไรกันครับ
บวกกัน
รวมกันแล้วได้แรงจ่าย
อ่าบวกกันแล้วเท่ากับ แหล่งจ่ายใช่ไหมครับอ่าดังนั้นจากคุณสมบัตินี้ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะเขียนเป็นสมการได้ว่าอย่างไรครับธนวัฒน์
U เท่ากับ ยู หนึ่งบวก ยู สองครับ
อ่าถูกต้องครับ ครูจะติดสมการนี้ไว้เป็นสมการที่สองนะครับ เราเรียนรู้สมบัติในเรื่องด้านกระแสไปแล้วนะครับและด้านแรงดันไปแล้วนะครับต่อไปก็คือ เราจะรู้ค่าความต้านทานนะครับในวงจรได้อย่างไรนะครับโดยได้จากการคำนวณนะครับ เราจะรู้คุณสมบัติได้จากกฎของโอห์มใช่ไหมครับ จากกฎของโอห์มนะครับ แรงดัน มีสูตรว่าอย่างไรครับ
ยู
ยูเท่ากับไออาร์
เท่ากับไอ
อ่า U เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับเราก็ติดสมการนี้ไว้เป็นสมการที่สามนะครับ ดังนั้นเราจะหาค่าความต้านทานรวมได้แล้วก็นำสมการที่สามนี้นะครับแทนในสมการที่สองที่เราหาได้จากคุณสมบัติด้านแรงดันนะครับ จะได้ว่าอย่างไรครับณัฐพลครับ
อ่า
ยูเท่ากับ
ไอ อาร์เท่ากับ
ไออาร์เท่า
ไอ อาร์ เท่ากับ ไอ อาร์ หนึ่ง บวก ไอ อาร์ สอง นะครับ <coughs> ทีนี้เมื่อเราแทนแล้วเราได้สมการนี้ออกมาใช่ไหมครับเป้าหมายของเรานะครับคือ เป้าหมายของเราคืออะไรครับปณวัฒน์ เราหาอะไรครับ
อาร์ อาร์ ครับ
เราหาค่าความต้านทานรวมใช่ไหมครับทีนี้เราติดตัวแปร I อยู่
ครับ
เราทำการกำจัดตัวแปร I ครับ โดยนำ I มาหารทั้งสมการนะครับผม ก็ได้แบบนี้นะครับ เรานำ I มาหาทั้งทั้งสมการนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวอยู่ดีทำไม ครูนำนำ I เนี่ยมาหารกันเลยทุกตัวจากคุณสมบัติด้านกระแสไฟฟ้าของเราเห็นไหมครับ I ในวงจรเนี่ยเท่ากันทุกตัวนะครับดังนั้นแสดงว่า I ทุกจุดในวงจรคือ I ตัวเดียวกันนะครับเราสามารถที่นำ I มาตัดกันได้เลย ดังนั้นเราจึงได้สูตรค่าความต้านทานรวมว่าอย่างไรครับพีรกรครับ
อาร์เท่ากับ อาร์หนึ่งบวกอาร์สองครับ
R R เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ใช่ไหมครับ มีหน่วยเป็นอะไรครับพีรกร
โอห์มครับ
มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ ถูกต้องนะฮะ ต่อไปเมื่อเรารู้นะครับสูตร การหาค่าความต้านทานรวมแล้วนะครับต่อไปเรามาลองคำนวณกันหน่อยนะครับว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ โดยทำไปพร้อมๆกันนะครับ จากวงจรที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ เขาให้หาค่าความต้านทานรวมนะครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรนะครับ ครูจะขอลบนะครับนักเรียนจดกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ วิธีทำนะครับโจทย์เขาให้หา ค่าความต้านทานรวมก่อนใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็เขียน จากเมื่อสักครู่นี้นะครับสูตรการหาค่าความต้านทานรวมเป็นสูตรว่าอะไรครับ กีฬาภา
อาร์เท่ากับอาร์หนึ่งบวกอาร์สอง
อ่าถูกต้องครับ เมื่อเรารู้สูตรแล้วนะครับเราก็ทำการแทนค่าจากวงจรเขากำหนด R ให้กี่ตัวครับ
สองตัว
สองตัวนะครับแล้วก็ทำการแทนค่าลงในสูตรได้เลยนะครับ โดย อาร์ หนึ่ง เขากำหนดมาให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบโอห์มนะครับ
ร้อยห้าสิบโอห์ม
บวกกับ อาร์ สอง นะครับที่กำหนดมาให้อยู่ที่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ โอห์ม ดังนั้นทำการคำนวณครับ R ของเราจะเท่ากับ อะไรครับจิรภา
สี่ร้อย
สี่ร้อยเก่งมากครับ เมื่อเรารู้ค่า R รวมแล้วนะครับต่อไปโจทย์ก็ถามหากระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับ เราสามารถหาค่ากระแสไฟฟ้าได้จากกฎของโอห์มนะครับ หาก็หาค่ากระแสตัวโอห์มกล่าวไว้ว่าอย่างไรครับสัตนายครับ
U
หาค่ากระแสครับ
U เท่ากับ I คูณ R ครับ
หาค่ากระแสไฟฟ้าครับ
I เท่ากับ U ส่วน R ครับ
ครับผม เมื่อเรารู้สูตรแล้วนะครับเราก็ทำการแทนค่าลงไปในวงจรนะครับ เลยแทนค่าเข้าไปในสมการนะครับ โดย U โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบโวลต์
ยี่สิบโวลต์ครับ และ R ของเราเมื่อกี้นี้ที่เราหาได้
สี่ร้อย
สี่ร้อยโอห์ม
สี่ร้อยโอห์มครับ ดังนั้นทำการคำนวณปุ๊บปั๊บได้เท่าไหร่ครับผม
ศูนย์จุดศูนย์ห้าครับ
ห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ มีหน่วยเป็นอะไรครับผม กระแส
แอมครับ
แอมป์ค่ะ
อ่าเก่งมากครับ เรามาสรุปคำตอบกันนะครับผม R ของเรามีค่าเท่ากับ สี่ร้อยโอห์ม
สี่ร้อยโอ
และ I ของเรามีค่าเท่ากับ
ศูนย์จุดศูนย์ห้าแอมป์
ศูนย์ จุดห้าแอมแปร์นะครับ อ่าถูกต้องครับผม เมื่อเราคำนวณ เป็นแล้วนะครับรู้สูตรการหาค่าความต้านทานรวมแล้วนะครับแล้วก็ รู้คุณสมบัติต่างๆในวงจรแล้วนะครับเรามาสรุปกันหน่อยนะครับว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปกันบ้าง ความหมายนะครับของวงจรการต่อตัวต้านทานนะครับ คือยังไงครับสุวัสดิ์ครับ
การนำตัวต้านทานตั้งแต่สองตัวขึ้นไปครับมาต่อเรียงลำดับกัน
อ่าครับ ต้องครับ ต่อไปแล้วคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติด้านกระแสไฟฟ้าครับในกนก เป็นอย่างไรครับ
เมื่อต่อเออได้กระแสไฟฟ้ากระแสเท่ากันทั้งวงจร
อ่ากระแสไฟฟ้าจะเท่ากันทั้งวงจรนะครับ แล้วด้านแรงดันนะครับคุณดนัย
แรงดันตรงคร่อมของ R แต่ละตัวจะรวมกันได้เท่ากับแรงจ่าย
อ่าถูกต้องครับ แล้วสูตรค่าความต้านทานรวมครับมีสูตรว่าอย่างไรครับ ปณวัฒน์
R เท่ากับ R หนึ่งบวก R สอง
อ่าถูกต้องครับผม R เท่ากับ อาร์ หนึ่งบวก อาร์ สองใช่ไหมครับ ก็นักเรียนนะครับก็ รู้นะครับถึงความหมายรู้คุณสมบัติแล้วนะครับรู้ ค่าความต้านทานเออรู้สูตรการหาค่าความต้านทานแล้วนะครับ ครูก็มีเป็นใบงานนะครับให้นักเรียนได้ลองทำกันนะครับ นะครับโดยใบงานนะครับมีจำนวนทั้งหมดหกข้อนะครับให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วการลงในคำตอบที่เลือกได้เลยนะครับ ครูให้เวลาทำสามนาทีนะครับ นักเรียนเสร็จกันเรียบร้อยยังครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มาทำการเฉลยกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาถามว่า ข้อใดคือความหมายของวงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ ตอบข้อไหนครับผม
กอไก่ค่ะ
อ่าถูกต้องครับ ข้อสองครับเขาถามว่าข้อใดคือการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ ตอบข้อไหนครับผม
ขอไข่ค่ะ
อ่าถูกต้องครับ ข้อสามนะครับเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ กล่าวถูกต้อง ตอบข้อไหนครับ
งอ
งองูครับถูกต้องครับ ข้อสี่ครับเขาถามว่าข้อใดคือ คุณสมบัติด้านกระแสนะครับ ในวงจรการต่อตัวต้านทานแบบอนุกรมครับ
คอควาย
ขอควายอ่าถูกต้องครับ ครับข้อห้าเขาถามว่าข้อใดคือสูตรการหาค่าความต้านทานรวมครับ
ขอไข่
ขอไข่ครับถูกต้องครับ และข้อหกนะครับข้อสุดท้ายครับเป็นการคำนวณนะครับ จากรูปวงจรต่อไปนี้นะครับ จงหาค่า R และค่า I นะครับนักเรียนหาค่าได้ตรงกับข้อใดกันครับ
งองูค่ะ
งองูครับถูกต้องครับ อ่า ก็นักเรียนทุกคนนะครับ ก็ทำข้อสอบกันส่วนมากได้คะแนน ได้คะแนนเยอะนะครับ แสดงว่าทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปใช้เพื่อพัฒนานะครับ เพื่อไปประยุกต์ใช้นะครับ ในการเรียนรู้เรื่องต่อๆไปนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ